กองทัพบกประท้วงกัมพูชาภายหลังจากทหารค้นพบ วัตถุ ระเบิดสังหารชนิดบุคคล 18 ชิ้นบริเวณภูมะเขือ จังหวัด ศรีสะเกษโดย 16 ชิ้นเนี่ยยังไม่พร้อมใช้งานอยู่ในถุงกระสอบ ส่วนอีก 2 ชิ้นถูกวาง ใกล้บ่อน้ำพร้อมใช้งาน นอกจากนี้ในพื้นที่ดังกล่าวนี้ยังพบกระสุนอาวุธปืนจำนวนมาก รวมถึงหัวจรวด RPG ซึ่งตรงนี้ทางกองทัพบกโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกยืนยันว่า จะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อการฟื้นฟูเรื่องของการหยุดยิง แล้วก็ต่อการฟื้นฟูความไว้วางใจระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยถือว่าทำให้เห็นว่ากัมพูชายังไม่มีความจริงใจในเรื่องของการที่จะหยุดยิง และในเรื่องของการสถาปนาความสัมพันธ์ให้กลับคืนมา นอกจากนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็พบว่าทหารไทย 3 นายของร้อย111 ลาดตระเวนเพื่อที่จะไปวางเรียกว่าลวดหนามหีบเพลง แต่ก็เหยียบกับระเบิด ของฝั่งกัมพูชาทำให้ได้รับบาดเจ็บ 3 นาย โดย 1 ใน 3 เนี่ยถึงขนาดบาดเจ็บสาหัส ข้อเท้าซ้ายขาด นี่คือการทำให้เห็นว่ากัมพูชายังไม่มีความจริงใจในเรื่องของการแก้ไขปัญหาระหว่างกันตามแนวชายแดน